แล้วก็ใส่ผงปรุงรสเลยครับ ครับวันนี้ได้ปลากดมาครับ ก็ จะแกงครับผม ครับทำปลาต้องระวังด้วยครับมีเบ็ดติดมาด้วยนะครับเนี่ย เบ็ด ก็ทำปลากินปลาก็ต้องดู ส่วนหัวให้ดีนะครับว่ามีเบ็ดติดมาเปล่า ไม่งั้นติดคอตายเลยนะครับ อันตรายอันตราย นี่ครับ เบ็ดติดมาเลยครับ ล้างคาวออกด้วย น้ำส้มสายชูนะครับผม หรือจะใช้เกลือก็ได้ครับแต่น้ำส้มสายชูมันจะล้างคาวได้หมดจดกว่า เอาคาว เอาเมือกเอาคาวออกครับ ถ้าคนกิน บางคนเขาจะเหม็นคาวปลาเพราะมันปลาไม่มีเกล็ดมันจะเหม็น มันจะคาว ผมแกงปลากด ก็เครื่องปรุงก็เดี๋ยวจะใส่ผักบุ้งด้วยนะครับ ก็มีกระชายครับผมกระชายสดแล้วก็ ใบมะกรูดฉีก พริกไทยอ่อน นี่ครับ แล้วก็พริกอ่อนครับผม แล้วก็ใบกะเพรา แล้วก็พริกแกงครับพริกแกงเราตำไว้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเอาไปผัดน้ำมันได้เลยครับ เราจะใส่ผักบุ้งด้วยนะครับเปิดไฟ ตั้งน้ำมันเลยครับน้ำมันใส่แล้วก็เอาพริกแกงใส่เลยครับ ก็ผัดน้ำมันกับพริกแกงให้หอมเลยนะครับแล้วก็ค่อยเอา ปลากดใส่ พอพริกแกงหอมแล้วก็ใส่น้ำนะครับ เดี๋ยวรอน้ำเดือดแล้วก็จะใส่ปลา ครับผมพอน้ำเดือดแล้วก็ ปลากดใส่เลยครับผม ช่วงนี้ก็อย่าเพิ่งคนปลานะครับผม เดี๋ยวมันจะคาว รอให้มันสุกก่อน แต่เราก็ตักน้ำราดๆใส่ได้ ปลาเริ่มใกล้สุกก็ใส่ผักบุ้งนะครับ สุดยอดแล้วใส่ผักบุ้ง ครับจากนั้นก็ใส่พริกอ่อน แล้วก็ใส่กระชายนะครับ แล้วก็ใบมะกรูดฉีก ถ้ามีพริกอ่อนสีแดงก็ใส่ไปด้วยมันจะเพิ่มสีสันครับ ก็คนให้เข้ากันเลยครับ ถ้าน้ำน้อยเราก็เติมน้ำ น้ำนี่ คลุกกับข้าวกินอร่อยอร่อย มันแห้งไปเดี๋ยวเราค่อยเติมทีหลัง นั้นก็ใส่ ผงชูรสครับผม เอาไม่ใช่ครับน้ำตาลครับผมใส่น้ำตาลนิดหน่อยผงชูรสเราไม่ใส่ครับ นะครับเชิญร่วมรับประทานอาหารด้วยกันครับ